ขอคำนิยามที่ว่าเพิ่งรู้จักกันนะคะ ก็เป็นคำถามมาจากคลิปที่อย่าเพิ่งรีบเร่งมีเซ็กกับใครนะคะ วันนี้ค่ะคำว่าเพิ่งรู้จักกันเนี่ยค่ะ LadyJu อยากจะนิยามแบบกว้างๆหน่อยนะคะ บางคนนะสำหรับบางคนก็อาจจะเป็น 1 เดือนนะคะ หรือว่า 3 เดือน บางคนอาจจะโอเคนะคะ กับการที่จะรู้จักเขา1อาทิตย์นะคะ แต่จะบอกเลยนะคะคำว่าเพิ่งรู้จักกันบางคนอะค่ะในการที่แบบจะมีความสัมพันธ์กับเราอะคุณรู้ไหมว่าบางคนอะค่ะแค่วันเดียวแค่1อาทิตย์นะคะ นั่นมันคือการเพิ่งรู้จักนะคะ หรือการเร่งรีบที่จะมีอะไรกันบนเตียงกับผู้ชายหนึ่งคนค่ะ วันนี้นะคะ LadyJu อยากจะบอกว่าไม่ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามนะคะ อยากให้คุณนะคะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะมีเซ็กกับเขานะคะ คุณพร้อมที่จะมีเซ็กกับเขาไม่ใช่ว่าตัวคุณคุณยังรู้สึกไม่พร้อมนะคะ บางคนนะคะ1เดือนแล้วก็ยังรู้สึกไม่พร้อมที่จะมีเซ็กกับเขาก็ปฏิเสธได้เลยค่ะ หรือว่าบางคนถ้าสำหรับบางคน1อาทิตย์แล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายใจที่จะมีเซ็กกับผู้ชายคนนี้ก็ได้ค่ะ มันอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณนะคะ โอเคค่ะ LadyJu ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ